สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่น Roblox กันนะครับ เรามาอยู่กันในด่าน เฟฟ มันจะเป็นไอมันจะเป็น เป็นหัวลอยได้ทุกคน อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นไง เพราะผมเพิ่งเคยเข้ามาเล่น และพอพอเข้ามาเล่นแล้วมันจะมาเกิดอยู่ในบ้าน เฮ้ย ผมเจออะไรด้วย โอ้ ผมเจอ crowbar เฮ้ย มันตีได้ด้วยทุกคน โอ้ย เฮ้ย ผมเจอค้อน ผมไม่รู้มันทำอะไรได้นะทุกคน โอ้ย จะลองเล่นไปเรื่อยๆ โอ้ย เอ้ย อันนี้กินได้เหรอ อ๋อ ไม่เขียวว่ารักษา ทำไงอ่ะ อ๋อ พอเรากดไปมันจะได้ไม้ทุกคน เรา เรา เราไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่านะทุกคน เฮ้ย นี่ไงไอตัวนี้ที่ผมบอกอ่ะ มันไปเป็นหน้ายิ้มอ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ มัน มันไล่ มันชอบไล่กัดคนตอนกลางคืนอ่ะ ทุกคน ผมโคตรไม่ชอบมันเลย แม่งพังบ้านคนอื่นไปทั่ว ไป เรารีบไปหาคนอื่นกันดีกว่า ถ้าเราเจอเพื่อนยึดบ้านเพื่อนไปเลย เดี๋ยวเผื่อเพื่อนสร้างแข็งแรง เฮ้ย เราเจอเพื่อนแล้วทุกคน อ่า เห็นเพื่อนไหม เฮ้ย เพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เราเจอบ้านคนด้วยทุกคน เนี่ย เราเจอบ้านด้วย เฮ้ย บ้านเขาเป็นยัง บ้านเขาเป็นอะไรอ่ะ ทำไมพังพินาศแบบเนี้ย บ้านเขาเป็นอะไรทุกคน เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราเลือดลดเนี่ย อะไรวะ เราเจอคนเต็มเลย วันนี้เราขอ วันนี้เราต้องหาตะเกียงทุกคน เฮ้ย ผมน่าจะมีวิธีขึ้นไปอยู่นะทุกคน ใช้ค้อน โอ๊ย เฮ้ย โอเคล่าสัตว์ เออ สร้างไปเรื่อยๆ สร้างผิดผิดถูกถูกไปงั้นแหละ เพราะผมจะเก็บโคมไฟ เก็บได้หรือยัง เก็บยังไม่ได้เลยทุกคน ลำบากเหลือเกิน เออ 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 สร้างไปเรื่อยๆ เฮ้ย โคบาใครมันติดบั๊กอยู่ตรงนั้นวะ โอเค น่าจะขึ้นไปได้แล้ว เอ้ย เก็บไม่ได้ เก็บไม่ถึงอ่ะ เอ้ย เฮ้ย อย่าทำเพื่อน อย่าทำ เพื่อนมันเป็นนักเลงอ่ะ ทุกคนเพื่อนมันเป็นนักเลง สังคมในเกมไม่ดีแต่สังคมข้างนอกมันแย่กว่านี้อีกทุกคน เอ้ย เราไปหาบ้านสร้างกันดีกว่า เฮ้ย นี่แหละดินแดนของเรา เราเจอเพื่อนติดบั๊ก เราเข้ามาอยู่กับเพื่อน เออ เอาตะเกียงหน่อยไหม
มาตรงมาตรง
อ่ะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกับเพื่อนนะครับทุกคน เออ สร้างไปเรื่อยๆ สร้างให้มันแข็งแรงที่สุด เออ โอเค เราสร้างแข็งแรงแล้วเราก็ไปสร้างกระท่อมหลังเล็กของเรา สร้างให้มันเล็กๆหน่อยนะทุกคน ถ้าเราจะเอาตรงเนี้ยแบบเป็นที่อยู่อาศัย